ตั้งพรานให้เป็นอุปราช แต่ไม่ต้องว่าราชการอะไรทั้งหมด
ครับ
ป่าเปิดไม่ต้องรักษาเพราะไม่มีใครเลื่อยไม้ในป่า
อ๋อ <laughs>
เอามาจ้ะ
อ่าครับ
ก็เป็นว่าทุกอย่างเล่าย่อๆจบแค่นี้นะเวลามันเกินเกือบจะสี่ทุ่มแล้วนะ
ครับครับครับแหมเรื่องดีซะด้วยนะ
เออ
ก็เป็นอันว่าเอาไง เออเออตกลงสังฆทานก็ได้ยัง
เอาเอาสวดก็สวดนะเอามาพระมาได้จะพระมาได้
อ่าพาไปก่อนแป๊บเดียวกันก็ได้เลย
ให้หนูเก็บลูก เอ้ย โชคดีมีสุขรวยๆนะจ๊ะ
สาธุโอ้ยเข้มข้นเข้ม
เออ รวยมากๆพัฒนาผมชื่อสัวจำได้ไหม
ชื่อสัวแล้ว
สัว ก็แสดงว่าเป็นเจ๊ก
เออเจ๊
แม่เป็นไทย
ครับ
พ่อเป็นเจ๊ก เตี่ยเป็นจีน
ที่โอ้โห เจ็ดมาอีกแล้ว
เพราะว่าท่านบวชเป็นเจ้าวาดวัดวัดหนึ่ง ท่านเล่าประวัติให้ฟังนะ
ครับครับ
ท่านอยู่จังหวัดสุพรรณบุรี
โอ้
ท่านบอกว่าผมจะบอกเป็นตัวอย่างผมเนี่ยใครๆเขานึกว่าเวลาตายต้องตกนรก แต่ถ้าว่าเวลานี้ผมเป็นพรหมชั้นที่แปด
โอ้
นะ
ครับครับ
เพราะอะไรถามว่าเพราะอะไรเพราะผมเป็นคนมีโทสะร้าย
เออ
ด่าว่าใครพูดไม่ไม่ชอบใจก็เดี๋ยวเตะบ้างขว้างเธอบ้างอะไรบ้าง
ครับ
จับไว้ว่าตัวนี้ดุมาก
เออ
แล้วในการต่อมาบวชได้สิบแปดพรรษาถ้าเท่ายกทรง ก็สึก
ครับ ครับ
แต่ว่าอาจารย์ซัวไม่มีเมีย
ครับครับเออไม่มีเมียนะ
บอกว่า พอต่อมาไม่ช้าท่านก็ป่วย
เออ
ก็ให้น้องชายนอนในเรือให้น้องชายแจวเรือไปไปดูวัด
ครับ ครับครับ
ไปลอยหน้าวัดกลับมา พอกลับมาถึงบ้านก็นึกถึงภาพวัดนั่งขัดสมาธิตาย
โอ้
นึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งนึกถึงพระเจ้านะมันก็จับภาพวัดที่สร้างไว้ตาย
ครับ
ตายในสมาธิเวลานี้เป็นพรหมชั้นที่แปด
โอ้โห
นี่เป็นบุคคลตัวอย่างนะ
ครับครับ
ใครที่โมโหโทโสมากๆก็ลองนึกถึงคนนี้บ้างเวลาเลิกโมโหแล้วก็นั่งคุยกับพระซะ
อ๋อ
ไม่มากก็เอาสักวันนะยี่สิบห้าชั่วโมงก็พอ
ครับ
อ่า
<laughs> เอาวันมียี่สิบสี่เนี่ยฮะ
ไม่รู้แฮะ
เออตัวนี้ก็ยังไม่มานะ แถมแถม
คนที่สาม อ้าว
ไม่รู้ว่าห้อยล่างหรือห้อยบนนะ
ช่างของมัน มันจะเสียค่อยที่ไหนก็ช่างมัน อ่าเอาต่อไปสตาร์ทได้
เออ
เอาเลยเริ่มเลยนะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณ หลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คือว่า เกี่ยวกับเรื่องการเจริญพระกรรมฐานไอ้มโนมยิทธิเนี่ยนะคะ อยู่บ้านทำเป็นประจำทุกวัน บางครั้งก็กล่าวคำสมาทานบางครั้งก็ไม่ได้กล่าว บางครั้งก็มีธูปมีเทียนตามแบบฉบับบางครั้งก็ไม่มี ไม่ทราบว่าจะมีโทษผิดระเบียบอย่างไรหรือเปล่าเจ้าคะขอหลวงพ่อได้โปรดเมตตาด้วยเถิดเจ้าค่ะ
โอ้รวยๆลูกเอ้ยจ้ะ เอารวยๆลูกนะ ว่าไงนะ
สงสัยซะแล้วงวดนี้ยังมีห้าแน่
รวยๆจ้ะ รวย
<laughs> ลูกหลานมากันเยอะไปเงี้ยนะ
เอาจะเป็นธรรมดา
ครับ
ก็เอางี้แล้วกันอยู่ที่ใจนะ
อ๋ออยู่ที่ใจเลยครับ
กรรมฐานเนี่ยก็ฝึกที่ใจไม่ได้ฝึกที่ของไม่ได้ฝึกที่อมิตร
อ๋อ
เอารวยๆลูกโชคดีนะจ๊ะ
ตกลงก็เอาใจเป็น
เป็นเรื่องการถือกำลังของสมาธิจิตกับความสะอาดของจิต
สำคัญนะ
สาเตียม
อ๋อ ครับครับครับ
รวยๆนะจ๊ะเอาต่อไป
หลวงพ่อเจ้าขา คุณแม่จินดาทุมานนท์เป็นคนใจดีมีเมตตา
รวยๆจ้ะ
ปราณี
รวยๆจ้ะ
เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแบบชนิดถวายหัว เอาสิ
รวยๆจ้ะเออ
คือว่าวันหนึ่งหุงเป็นหม้อๆใหญ่ๆเลี้ยงแหลกแจกดะ เป็นคนมีเมตตามาโดยตลอด แต่พอมาวันที่สี่เมษายนนี้สามสามศกนี้
มันเก่งเลย
แกอาบน้ำแต่งตัววีหัวผัดหน้าเสียเชงวับ แล้วเข้าไปในห้องม่องเท่งไปเลย ช่วงเล็บผูกคอตาย
ฮะ
ลุผูกคอตายครับ
โอ้โห
กูนี่หมาแมวร้องไห้กันใหญ่เลยกูตอนนี้ไฟไม่มีใครหาอะไรกูกินแล้ว
นั่นน่ะนี่อ่ะ แถมหมาประตูน้ำอีกตัว
<laughs> หมาเจ้าเก่าเลย
<laughs> ว่าต่อไป
ลูกก็เลยสงสัยอยากจะเรียนถามว่า ทำไมคนที่มีเมตตามหากุศลจะตายสักหนจะไม่ตายตายดีๆแบบเขาบ้างล่ะเจ้าค่ะ
ไอ้นั่นน่ะตายดีแล้วนะ
เอ้าผูกคอตายนี่ยังตายดีอีกเหรอ
ก็ไม่ได้รบกวนใครไม่ได้ยุ่งกับหมออย่างฉันนี่ตายไม่ดีอะ
โอ้
ต้องรบกวนหมอตลอดเวลานี่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้ามาแล้วป่วยทุกวัน
โอ้
เนี่ยหมอก็เดินเวลานี้หมอเก้าคนรักษาเห็นไหม
โอ้โห
เป็นสิบคนทั้งสุทธิรักษ์ จะมาจี้ไฟฟ้าให้
โอ้หมอหลังเนี่ยล่าสุดนี่เลย
อ่ามาจี้ไฟฟ้าให้สี่วันนี่สองหมื่นนะ
หลวงพ่อต้องจ่ายให้หมอสองหมื่นเลยครับ
ไม่ใช่
ทำไมอะ
เขาเขียนเช็คให้ไปเลย
อ๋อหมอต้องจ่ายเงินให้กับคนไข้
ใช่เป็นธรรมเนียมไปเลยนะจ๊ะ
โอ้ยเรา งี้ยกทรงป่วยมันก็ดี <laughs> เผื่อจะได้ตังค์มั่ง
ฮะ
อ๋อ
อ๋อไม่เปิดเปิดเอ๊ะมันเปิดเปิดยังไงวะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันอ๋อมันจะกลับหน้าเทป
ครับครับครับ
เอาว่าไปเอาเอาต่อไป
ไม่เป็นไรแล้วครับ วิดีโอก็ถ่ายไปแล้ว
เอาเลยเลยลูกเล็กเอ้ยเพิ่งมาเลย
เออ ก็ตกลงว่าเออ จะตายยังไงกันแล้วแต่ถ้าใจดีสักอย่างมันก็
ใช่ใช่
สบายนะ
ไอ้เรื่องผูกคอตายนี่จะไล่ฟังยกทรง
ครับครับไม่ใช่ยกทรงผูกนะพ่อ ใจไม่ดีเอาเลือกเป็น
ในเงินเงินผูกก็แล้วกัน
ครับเป็นไงครับหลวงพ่อครับ
หาเลยๆจ้ะ ผูกคอตายนี่บางทีไม่รู้ว่าผูกคอตายนะ
อ๋อ
มีหลายคนเมื่อฉันพบมันสมัยก่อน
ครับเป็นยังไงครับพ่อครับ
เอาเอาเอาคนเดียวนะ
ครับครับ
เพราะหลายคนไม่พอเวลา
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามีรายหนึ่ง ลูกชายไปพาลูกสาวของเพื่อนมา
ครับ
เป็นเพื่อนผู้หญิงด้วยกันนะนี่พูดถึงคนเป็นแม่นะ
อ๋อ
ถ้าถึงสองสามวันตามประเพณีก็ไปเจรจาตกลงกันใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
คนนี้อยู่ที่ตำบลบางใหญ่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีบอกให้ก็ได้
อ๋อคนสุพรรณเหมือนกันนะ
อ่าใช่ ฮะ
<laughs> คนสุพรรณเหมือนกัน
เออว่าถูกต้องสิ
<laughs>
มันสูญพันธุ์ก็ไม่มีตัวสิ เลยๆนะจ๊ะ
ครับ
ก็เป็นว่าขณะที่แต่งตัวเสร็จ ออกไปหลังบ้านแกบอกว่าไปพบขบวนแห่
โอ้
ขบวนแห่มันมีทุกชนิดรำกันสนุกสนานคนเยอะเต็มไปหมดนับร้อยนับพัน
ครับครับ
แกก็เลยเข้าขบวนแห่ไปกับเขาด้วย
เออ
กำลังรำสนุก แต่ว่าในเวลาเดียวกัน
ครับครับ
พระที่วัดบางใหญ่ ท่านไปถ่ายกรรมฐาน
ฮะมีแต่เขาเจริญกรรมฐาน
เอาหัวลงหัวลงหัวสูงไป
ครับ เอาเดี๋ยวก่อน
คำว่าเจริญอันนี้ถ่ายกรรมฐานไปนั่งขี้อ่ะ
โอ้โห แม่นี่นี่เรียกว่าเป็นพระนักปฏิบัติแท้เลยนะ
อ้าว ในภูมิปฏิบัติเขาต้องคุยกันแบบนี้ตอนนี้บังเอิญสมัยนั้นส้วมไม่เหมือนสมัยนี้ใช่ไหม
ครับสมัยนั้นเป็นยังไงครับ
ฝาโปร่ง
โอ
มอง้ข้างนอกสบายลมเย็น
โอ้ถูกกันนะ
ใช้เวลาถ่ายอุจจาระมาก็ไม่ต้องเก็บไม่ต้องล้าง
โอ้
มีสุขาภิบาล หมู
หมู
หมูก็มา
หลวงพ่อพูดเงี้ยพรุ่งนี้กินหมูไม่ได้แล้ว
เก็บ ใครกินหมูไม่ได้ก็ส่งมาที่นี่นะ
อ๋อ ครับครับ
เก็บเรียบร้อยบังเอิญฝามันโปร่งท่านก็มองเห็นว่ามีผู้หญิงสองคน
อ๋อ
คนหนึ่งขึ้นไปก่อนไปนั่งที่คบไม้ข้าวคบพอดีนะ
ครับครับ
อีกคนหนึ่งคนที่สองขึ้นไปถือเชือกขึ้นไปด้วย ขึ้นไปถึงปั๊บก็เชือกผูกกับท่อนไม้กิ่งไม้ใหญ่
อ๋อ ครับครับ
อีกด้านหนึ่งก็ผูกกับคอผู้หญิงคนที่นั่งอยู่
โอ้โห
แล้วเท้าถีบยืนบนสองบ่าขยม
โอ้
คราวนั้นก็เอะอะโวยวายฉันสงสัยว่ากรรมฐานลืมเช็ดตูด
<laughs> อ๋อแบบวิ่งพรวดพลาดเลย
วิ่งพรวดว่าเองวายคนก็มากันช่วยกันตัดเชือก
ครับครับ
ครับแก้ฟื้น
อ๋อ
ถามได้ความถามว่าทำไมยังผูกคอตายแกบอกแกไม่รู้สึกว่าแกผูกคอตายแกกำลังสนุกอยู่
อ๋อ
ว่ามีขบวนลำขบวนแห่นะที่ก็ลำกันใหญ่
อ๋อ
ก็เป็นว่าคนคนนี้ก็เหมือนกันที่ก็มีเมตตาแบบนี้ไอ้วาระมันเข้ามาถึง
อ๋อ
นี่ความจริงก็ผมไม่ได้โกรธใครคนมีเมตตาขนาดนั้นใช่ไหม
ครับก็แต่งตัวซะเช้งวับเลย
ก็แต่งตัวจะเช้งบับแบบเดียวกัน
อ๋อ
จบ
อย่างนี้จะจะไปเหมาว่าผูกคอตายตายโหงไปตกนรกจบเปรตไม่ได้นี่นะ
ไอ้อย่างนี้ฉันว่าไปสวรรค์มากกว่าเพราะกำลังเมตตามีอยู่แล้ว
อารมณ์อ่าครับ
เห็นมา